หรือฟ้าลิขิตมาแล้วอยากเป็นเกษตรกรแต่กลายเป็นนักร้องดังซะงั้น ชีวิตคนเรามันไม่แน่ไม่นอนคำกล่าวนี้เป็นจริงทุกยุคทุกสมัยตัวอย่างหนึ่งที่ชัดเจนก็คือเส้นทางชีวิตของนักร้องชื่อดังที่มีผลงานโด่งดังเป็นอมตะเธอมีชื่อว่าอุไรวรรณ ทรงงามเจ้าของเสียงร้องต้นฉบับในเพลงขยี้รัก
หากแม้หัวใจฉันเป็นกระดาษ ป่านนี้คงขาดไม่มีสิ้นดี
ที่กล่าวว่าอุไรวรรณ ทรงงามเป็นตัวอย่างหนึ่งของความไม่แน่นอนของชีวิตก็เพราะในวัยเด็กเธอมีความฝันหลายอย่างเช่นอยากเป็นเกษตรกรเพราะเป็นคนชอบปลูกต้นไม้เป็นชีวิตจิตใจส่วนหนึ่งของหัวใจก็อยากเป็นนักจัดรายการวิทยุแต่ปรากฏว่าเธอจับพลัดจับผลูกลายมาเป็นนักร้องดังทั้งที่เพลงที่พาเธอดังนั้นเป็นเพลงแรกในชีวิตที่มีโอกาสได้ร้องบันทึกเสียงมีหนำซ้ำก็เป็นการบันทึกเสียงชนิดที่ว่ามีคนขอให้เธอไปช่วยร้องเพลงให้หน่อยสัก2เพลงเพราะเห็นว่าเธอชอบร้องเพลงเท่านั้นเองก่อนหน้านั้นเธอไม่ได้เป็นนักร้องอะไรกับเขาเลยพูดอีกแบบก็คืออยู่ดีๆเธอก็มีโอกาสได้ร้องเพลงอัดแผ่นแล้วเพลงนั้นก็กลายเป็นเพลงดังทันทีแบบนี้จะไม่ให้บอกว่าชีวิตคนเรามันไม่แน่ได้ไงว่าไหมครับเรื่องราวเกร็ดชีวิตของอุไรวรรณ ทรงงามไม่ได้มีเพียงเท่านี้มีรายละเอียดที่น่าสนใจอื่นๆอยู่ในนาทีต่อๆไปครับอุไรวรรณ ทรงงามเป็นชื่อและนามสกุลจริงเธอมีชื่อเล่นว่าแหววเกิดเมื่อราวๆปี 2475 ในย่านสีเสาเทเวศกรุงเทพในเวลาต่อมาจึงมีคนตั้งฉายาให้เธอว่าแหวว เทเวศร์เธอเข้าเรียนชั้นต้นที่โรงเรียนบูรณเวชศึกษาและมาต่อจนจบที่โรงเรียนเฉลิมสารนาฏศิลป์ดังที่ได้เกริ่นไว้ในตอนเด็กๆเธอมีความใฝ่ฝันอยากเป็นเกษตรกรเพราะรักการปลูกต้นไม้แต่ในขณะเดียวกันเธอก็ชอบร้องเพลงด้วยแววด้านร้องเพลงของเธอฉายขึ้นตั้งแต่อยู่ในวัยอนุบาลเรื่อยมาจนเรียนจบกล่าวคือเธอชอบแต่งแฟนซีร้องเพลงมาตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยทีเดียวคุณพ่อของเธอคือร้อยเอกวิทูลทรงงามก็ดูออกว่าเธออยากเป็นนักร้องนักแสดงแต่ด้วยความที่ท่านเป็นทหารและยึดแนวตามหลักโบราณว่าอาชีพเต้นกินรำกินไม่จีรังยั่งยืนเหมือนรับราชการท่านจึงไม่ค่อยส่งเสริมหรือเห็นด้วยนักกับด้านนี้อย่างไรก็ดีผู้เป็นพ่อก็ไม่อาจขัดใจลูกสาวที่หัวใจฝักใฝ่ด้านเสียงเพลงจนมีความสุขที่เพียงได้ใฝ่ฝันก็ยังดีเมื่ออุไรวรรณ ทรงงามเรียนจบนาฏศิลป์คุณพ่อจึงได้พาไปฝากทำงานรับราชการที่สถานีวิทยุพลหนึ่งโดยทำหน้าที่เป็นพนักงานคอนโทรลเสียงควบคุมเสียงและได้ทำหน้าที่อ่านข่าวไปด้วยความจริงแล้วความฝันอย่างหนึ่งของเธอก็คืออยากเป็นนักจัดรายการวิทยุด้วยแต่อาจเป็นเพราะว่าเธอร้องเพลงได้ดีกว่าพูดจึงได้ทำหน้าที่ควบคุมเสียงอยู่ตามเดิมเป็นระยะเวลา ราวๆ 4 ปี กระนั้นก็ตามจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตของเธอก็เกิดขึ้นในระหว่างที่เป็นพนักงานควบคุมเสียงอยู่ที่สถานีวิทยุแห่งนี้เอง อย่างที่ได้กล่าวมาแล้วว่าอุไรวรรณ ทรงงาม รับราชการเป็นพนักงานคอนโทรลเสียงก็จริง แต่ลึกๆในใจเธอก็อยากเป็นนักร้อง บ่อยครั้งที่มีนักร้องมากหน้าหลายตามาเยือนที่สถานีมาออกรายการมาให้สัมภาษณ์เธอก็ได้แต่เฝ้ามองด้วยความชื่นชมแกมอิจฉาเล็กๆอยู่เสมอ แล้ววันหนึ่งโดยที่เธอไม่คาดฝันโชคด้านร้องเพลงก็หล่นทับเธอโครมเบอเรอขณะที่เธอทำงานอยู่ตามปกติคุณเผชิญสามนเลิกและคุณบำรุงอน้อมพันธ์นักร้องนักจัดรายการก็ได้มาถามอุไรวรรณ ทรงงามว่าอยากเป็นนักร้องไหมเธอรีบตอบทันใดว่าอยากเป็นค่ะคุณบำรุงถามต่ออีกว่าแล้วพอร้องเพลงได้บ้างหรือเปล่าล่ะเธอก็ตอบอย่างฉาดฉานว่าได้ค่ะแล้วคืนนั้นเองเธอก็ได้รับการแนะนำในรายการวิทยุในฐานะนักร้องดาวรุ่งดวงใหม่และได้ร้องเพลงโชว์ในรายการด้วยเมื่อร้องจบบำรุงอน้อมพันธ์ก็ดีดนิ้วชมเปราะว่าเจ๋วไปเลยเสียงคุณจังหวะคุณไม่ประมาเลยดีกว่านักร้องอาชีพหลายๆคนเสียอีกจากวันนั้นเป็นต้นมาอุไรวรรณ ทรงงามก็ได้รับการสนับสนุนด้านร้องเพลงจนกระทั่งวันหนึ่งในวัย 20 ต้นๆเธอก็ได้รับคำเชิญให้ไปช่วยร้องเพลงบันทึกเสียง2เพลงและหนึ่งในนั้นก็คือเพลงขยี้รักแต่งคำร้องทำนองโดยอาศิสถาพรซึ่งกลายเป็นเพลงแรกที่ดังระเบิดแจ้งเกิดให้เธออย่างงดงามด้วยประโยคขึ้นต้นที่ร้องว่า
หากแม้หัวใจฉันเป็นกระดาษป่านนี้คงขาดมีชีวิต เพราะมือของใคร ของคุณนั้น ว่าใจไปขยี้หรือดีเศร้าสมไม่หาย
พอแผ่นเสียงออกมาปรากฏว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแฟนเพลงมากมายมีทั้งส่งจดหมายทั้งโทรเข้ามาชื่นชมอย่างล้นหลามจากนั้นอุไรวรรณ ทรงงามก็ได้ร้องบันทึกเสียงเพลงอื่นๆตามมาหลายสิบเพลงภายในช่วงเวลา2ปีชื่อของอุไรวรรณ ทรงงามจากพนักงานควบคุมเสียงธรรมดาก็กลายเป็นนักร้องชั้นนำอีกคนหนึ่งแม้คุณพ่อของเธอจะไม่ค่อยชอบใจในการเป็นนักร้องของเธอนักเพราะมองว่าเป็นอาชีพเต้นกินรำกินแต่เมื่อเธอโด่งดังขึ้นมาท่านก็กลายเป็นบอดี้การ์ดคอยตามประกบเวลาเธอไปร้องเพลงให้เป็นอย่างดีหลังจากที่อุไรวรรณ ทรงงามร้องเพลงอยู่หลายปีเมื่อเธออายุราวๆ35 ปีก็ได้แต่งงานมีครอบครัวซึ่งครอบครัวก็ไม่อยากให้เธอทำอาชีพร้องเพลงนักด้วยความที่เธอเป็นคนเห็นความสำคัญของครอบครัวมาเป็นอันดับต้นๆก็เลยเปลี่ยนอาชีพไปทำงานเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ให้สุราบางยี่ขันอยู่เกือบๆ10 ปีระหว่างนี้เพื่อนๆที่เป็นนักร้องเช่นอุมาพรบัวพึ่งและจิตติมาเจือใจก็บอกกับเธอว่าไม่อยากให้เลิกร้องเพลงอยากให้กลับมาร้องเพลงอีกโดยให้เหตุผลว่าในการข้างหน้าเป็นเรื่องไม่แน่ไม่นอนแต่เธอก็ได้แค่รับฟังจนกระทั่งสามีของเธอซึ่งเป็นทหารได้เสียชีวิตลงเพื่อนๆนักร้องจึงดึงเธอกลับมาจับไมค์ร้องเพลงดังเดิมและพร้อมกันนี้อุไรวรรณ ทรงงามก็ได้กลับมาทำงานที่สถานีวิทยุยานเกราะในรายการสุขภาพกับเสียงเพลงโดยทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมเสียงนอกจากนี้เธอก็ยังสวมหมวกอีกใบคือเป็นครูสอนร้องเพลงด้วยในส่วนของความฝันด้านการเกษตรนั้นอุไรวรรณ ทรงงามเคยทำไร่สับปะรดในที่ของตัวเองซึ่งอยู่แถวๆสวนผึ้งปัจจุบันนี้แม้อุไรวรรณ ทรงงามอยู่ในวัย70ต้นๆแล้วแต่ท่านก็ยังดูสดใส มีชีวิตชีวา และมีกิจกรรมร้องเพลง สอนร้องเพลงอยู่เสมอตามที่โอกาสอำนวย ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาวนะครับ อุไรวรรณ ทรงงาม ตำนานเพลง ขยี้รัก
หากแม้นหัวใจฉันเป็นกระดาษ ป่านนี้คงขาดไม่มีชิ้นดี หลอกหลอนหัวใจฉันไปขยี้ ไม่รู้ท่วงทีจึงต้องมีความช้ำอายคิดครวญทุกครา ชักพาเศร้าใจ คิดมาทำฉันได้ ขอจงอย่าหมายพบ กัน
Huadee Channel ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ของคุณอุไรวรรณ ทรงงาม และขอบคุณข้อมูลจากหนังสืออัลบั้มนักร้องยอดนิยมหน้า 55-57 ขอบคุณมากครับ
อยู่คนเดียวไกลกลางโทนั่งนรทมทำสารสมคลายเจ้ามายา ไม่มีใครเขาบนเพ้อพร่ำตามเวลาจนปัญญาหรือจึงได้อ้างเอ่ยบอกว่าฉันหลบหน้านี้แอบหรือดีอยู่กับใครรู้หรือไม่ขีดตูเจ้าชู้อย่างเคยดีแล้วจะเปิดเผย เรามีคนเชยมานาน ก็ดวงใจหลงบ้าคิดว่ามีใครปองทำลำพองแล้วกลับรักฝันฉุดเอาใครเขาจูบไล่ลูกไปวันๆทรมานร่างกายไปพบดาวเกิดความรักที่รุ่มร้อนก็เมื่อตอนอยู่อย่างนี้ถึงเมื่อกลางทั้งปีดูสิเกิดหนาว คงคิดถึงแต่เรา ใจจึงซึมเศร้าสานสมเสียงคุณละมา หาคร่ำครวญเหมือนจวนจะใกล้สิ้นลมหน้าตาเศร้าตรม ท้อควรจะจมทะเลบ้าให้ตายก็ดวงใจครั้งอย่างนี้จะมีใครเก็บเอาไว้ถ้าหัวใจขายได้จะซื้อแต่ราคา เป็นปุ๋ยโรยผักปลาทรมานเจียนตาย